สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟน เพจหรือช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูช่างดำว่าทำอะไรอยู่ ทำอะไรช่างดำ
ไล่ไล่คาบูใหม่ครับ
อะไรครับผู้ไม้ มันเป็นอะไร
มันน้ำมันหนา
น้ำมันหนา อันเก่าเท่าไหร่
เก่าจำไม่ได้แล้ว <laughs> ว่าใส่เท่าไหร่ไป
เดี๋ยวเราจะมาดูช่างดำ ไล่น้ำมันใหม่นะครับ เอ๊ะทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
เขาจะให้ โชคมันแตกเลย
ซีลแตก
ครับ
ก็เลยเธอ แล้วไปทาง ขยับ ตัวนั้น
น้ำมัน ร้อยยี่ อากาศไม่มีรหัสนะครับ
ยูทูบเบอร์จะไรไทย
รอยยี่เต็มเลย รอยยี่สมัครมีรอยยี่ฝั่ง ร้านนี้ร้าน
อาชาฟงวินฟงวินนอนนอนดึกอันนี้ฟงวิน
ใครก็ได้แย่งเสื้อให้หน่อยดิขี้เกียจที่หายเลยวะ วันนี้ได้แค่รูเดียวครับ
วันละนิดวันละหน่อย
วันละนิดวันละหน่อย
อันนี้จะมาไล่น้ำหนูอากาศนะ
ได้น้ำมัน
ตอนมันหายไปสองวันเลยนะ
อืม
ทำรถลูกค้ามันหรือเปล่า
รถลูกค้า สองลูกค้าเยอะ ช่างเอาของแบตมาถอดมัน
ต้องรับจบช่วงนี้ เอาทำไมเสียงอะไรจะ
ขาดแล้ว
ช่างคนนี้ไปได้เนี่ยเดินจับตะกระเดานี่ ต้องไปหาแม่พันธุ์ให้แล้วนี่ไม่ได้แต่ทุกวัน ต้องไปหาแม่พันธุ์ให้แล้วเนี่ย เดินจับตะกระเดาอีก
เจียงเจียงเป็นเจริญคนมีเดิมๆ
เอง ยมจุจ้า
อืม ลงร้านนี้อันตราย ร้อยยี่สิบบางทีเป็นร้อยหกสิบ บ้านเลย ที่จริงร้อยยี่สิบไม่น่าจะพอนะ ทำลุงเลย
มันหนา
นะ
แต่ร้อยสิบ ร้อยสิบเดิมๆมันของแดดหรือเปล่า ร้อยสิบ
ฉันต้องใช้น็อต
เจาะ อากาศมันเก่าไม่ ไม่มีเบอร์ให้ดูเลย แต่ก่อนเคยเก็บไว้อยู่นมดูอากาศ ได้แล้วครับนมนัวกัน มาใส่ครับ เป็นรถที่เอาลงมาเมื่อกี้นะครับ ให้จังดำ ไล่นมนัวอากาศครับ
ไปที่สวนขนมด้วย คนเข้าบ้าน
มันขุ่นๆมีน้ำ
น้ำเข้าเปล่า เอาทิ้งเลย
ซื้อน้ำมันอะไรวะเนี่ย
วันนั้นซื้ออะไรมาเติม
พวกมันเติมลมให้มัน
ต้องขออภัยนะครับ ด้วยความไม่สว่างพอนะครับ บรรยากาศมันก็ ครึ้ม ทั้งวันเลยครับ แถวนี้ก็เป็นงานลูกค้านะครับ อันนี้ก็รถเจ้าของร้านนะครับ ตั้งแต่สนามปิด ก็จอดไว้ยาว โควิด เป็นเหตุสังเกตได้นะครับจอดไว้ครับจน คราบขึ้นหมดแล้วฝุ่นจับหมดแล้ว ใส่กระบู คนละเสียงเพลงกันหน่อย อะไร คนละเสียงกันหน่อย เสียงอะไรวะจิ๊ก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  ฟ้าหรือท่อ ก็มาเสียงอ่ะ
ดังมีอะไรดัง โลโลก ตู้ตู้ไอเสีย มันเอาปี เนี่ย ยังไม่ซักมาอย่างนี้ บัตรกู
แล้วช่างดำไปลองรถครับ แล้วช่างดำลองครับ มาแล้วครับช่างดำครับ จัดไปหนึ่งซิงเกิล มาแล้วครับช่างดำ ได้ยัง
เดี๋ยวยังดับยังดับไม่ทัน
ได้ยัง ได้ยัง
ก่อนดับ ฟังไงว่าไฟยาแก้วเหรอ แค่โอ้ ลบเชียร์
เดี๋ยวประกอบไฟเบอร์ก็เสร็จนะครับ
ลบเชียร์เลย
ฝากคลิปนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและกดสั่นกระดิ่ง พร้อมคลิปใหม่ๆ นะครับ และฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ สวัสดีครับ